สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนกับดิฉันอธิติยาศิริวัฒน์เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 MHz สำหรับวันนี้รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนได้นำตัวอย่างคดีปกครองที่น่าสนใจและเป็นเรื่องใกล้ตัวคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันค่ะโดยในวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณประไพรัตน์ดวงพระราชพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาพูดเรื่องของ เป็นเหตุเดือดร้อนรำคาญนะคะคุณผู้ชมคงจะเคยเห็น ร้านซ่อมรถบางร้านที่ ใช้บริเวณหน้าบ้านในการซ่อมรถหรือเก็บซากของเก่า คือเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้มีพื้นที่ที่เยอะมากอาจจะใช้ถนนเป็นที่จอดรถ เรามาดูเคสกรณีศึกษาเคสนี้นะคะซึ่งเป็นเรื่องการใช้ทาวน์เฮาส์เก็บซากรถยนต์เก่าเพื่อจำหน่าย คดีนี้ผู้ฟ้องคดีฟ้องว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยหารายได้เลี้ยงชีพและครอบครัวด้วยการซื้อรถยนต์เก่าขนาดเล็กมาจำนวน2คันและทำการแยกชิ้นส่วนรอขายโดยประกอบกิจการที่ บ้านเลขที่นี้ซอยรัตนาธิเบศร์18 ซอย 3 ถนนรัตนาธิเบศร์ตำบลบางกระสออำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีซึ่งเป็นอาคารทาวน์เฮาส์ที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านสุภาลัยวิว ต่อมามีเจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครนนทบุรีได้เข้าตรวจพื้นที่บริเวณบ้านผู้ฟ้องคดีอ้างว่ามีผู้ร้องเรียนว่าผู้ฟ้องคดีทำการซ่อมรถส่งเสียงดังรบกวนมีการเทน้ำมันเครื่องใช้แล้วลงท่อระบายน้ำส่งกลิ่นเหม็นและจอดรถกีดขวางทางจราจร จากนั้นผู้ถูกฟ้องคดีที่1ซึ่งก็คือนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีในฐานะเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พ.ศ. 2535 จึงมีหนังสือแจ้งให้ผู้ฟ้องคดีหยุดประกอบกิจการทันทีเนื่องจากผู้ฟ้องคดีประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพประเภทการสะสมการซ่อมเครื่องกลเครื่องจักรเก่าหรืออุปกรณ์ที่เป็นส่วนประกอบของยานยนต์เครื่องจักรหรือเครื่องกลเก่าซึ่งเป็นกิจการที่ต้องควบคุมตามเทศบัญญัติเทศบาลนครนนทบุรีเรื่องการควบคุมกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ พ.ศ. 2561 โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นผู้ฟ้องคดีไม่เห็นด้วยจึงมีหนังสืออุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวต่อผู้ถูกฟ้องคดีที่2ซึ่งก็คือคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พ.ศ.
2535 และผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 พิจารณาอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีแล้ว มีคำวินิจฉัยยกอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดี ผู้ฟ้องคดีเห็นว่าในวันที่ 18 มกราคม 2562 ซึ่งเป็นวันที่เจ้าพนักงานท้องถิ่นเข้ามาตรวจสอบสถานที่ประกอบกิจการของผู้ฟ้องคดี มีเพียงชิ้นส่วนรถยนต์ขนาดเล็ก และมีรถยนต์เพียง 2 คันเท่านั้น และการแยกชิ้นส่วนรถยนต์ไม่ได้ส่งเสียงดังถึงขนาดก่อความรำคาญ ส่วนน้ำมันเครื่องนั้นได้ทำการจัดเก็บทิ้งเป็นที่เป็นทาง ไม่ได้เทลงท่อระบายน้ำส่งกลิ่นเหม็นตามที่ถูกร้องเรียน คำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 และคำวินิจฉัยอุทธรณ์ของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 จึงไม่ชอบด้วยกฎหมาย ขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งเพิกถอนคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ที่ให้ผู้ฟ้องคดีหยุดประกอบกิจการทันที และเพิกถอนคำวินิจฉัยอุทธรณ์ของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ที่ยกอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดี คดีนี้นะคะศาลปกครองชั้นต้นวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่าผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ได้รับการร้องเรียนว่ามีการใช้บ้านพักอาศัย หมู่บ้านสุภาลัยวิว ถนนรัตนาธิเบศร์ ตำบลบางกระสอ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี เป็นอู่ซ่อมรถยนต์ ส่งเสียงดังรบกวน มีการเทน้ำมันเครื่องใช้แล้วลงท่อระบายน้ำ ทำให้มีกลิ่นเหม็น และจอดรถกีดขวางทางจราจร เจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครนนทบุรี จึงเข้าตรวจสอบเมื่อวันที่ 18 มกราคม 2562 พบว่า ผู้ฟ้องคดีเป็นเจ้าของบ้าน มีรถยนต์จอดอยู่บริเวณหน้าบ้านจำนวน 2 คัน ลักษณะของรถทั้ง2คันอยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์ มีการแยกชิ้นส่วนของรถยนต์ออกจากกัน มีชิ้นส่วนกันชนและชิ้นส่วนอื่นๆ วางอยู่บริเวณด้านข้างของรถที่จอดอยู่ และพบป้ายมีข้อความว่าสมเกียรติอะไหล่ยนต์ ติดอยู่ด้านหน้าประตูทางเข้าบ้านของผู้ฟ้องคดี และยังปรากฏข้อเท็จจริงว่า ก่อนที่เจ้าหน้าที่ของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 จะเข้าทำการตรวจสอบข้อเท็จจริง นิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรสุภาลัยวิว รัตนาธิเบศร์ 1 ได้มีหนังสือแจ้งเตือนผู้ฟ้องคดี กรณีมีการนำซากรถมาจอดในพื้นที่ส่วนกลาง สร้างความเดือดร้อนต่อเพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้น และสมาชิกของหมู่บ้านที่สัญจรไปมา กรณีจึงรับฟังเป็นที่ยุติได้ว่า ผู้ฟ้องคดีมิได้ใช้บ้านพักอาศัยเป็นอู่ซ่อมรถยนต์ตามหนังสือร้องเรียน แต่การที่ผู้ฟ้องคดีใช้บ้านพักอาศัยดังกล่าวเป็นที่เก็บซากรถยนต์เก่าที่ผู้ฟ้องคดีรับซื้อมา แล้วทำการแยกชิ้นส่วนเป็นอะไหล่เพื่อส่งขายให้แก่อู่ซ่อมรถยนต์และลูกค้าทั่วไป ย่อมมีลักษณะเป็นการประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ประเภทการสะสมเครื่องจักรเก่า หรืออุปกรณ์ที่เป็นส่วนประกอบของยานยนต์ ตามเทศบัญญัติเทศบาลนครนนทบุรีเรื่องการควบคุมกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ พ.ศ. 2561 เมื่อการประกอบกิจการของผู้ฟ้องคดีดังกล่าวไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามมาตรา 33 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พ.ศ.
2535 การกระทำของผู้ฟ้องคดีจึงเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนต่อกฎหมาย และโดยที่การประกอบกิจการของผู้ฟ้องคดีได้กระทำในบ้าน ซึ่งตั้งอยู่ในหมู่บ้านสุภาลัยวิว ย่อมเป็นที่เห็นได้โดยชัดแจ้งอยู่แล้วว่า การแยกชิ้นส่วนรถยนต์ซึ่งมีขนาดใหญ่ โดยสภาพย่อมก่อให้เกิดเสียงดังรำคาญ รบกวนการอยู่อาศัยของประชาชนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านดังกล่าว ซึ่งเป็นอันตรายอย่างร้ายแรงต่อสุขภาพของประชาชน ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ในฐานะเจ้าพนักงานท้องถิ่น จึงมีอำนาจตามมาตรา 45 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พ.ศ. 2535 ออกคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีหยุดประกอบกิจการดังกล่าวได้ การที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 มีคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีหยุดประกอบกิจการทันที จึงไม่ใช่การกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย และการที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 มีคำวินิจฉัยอุทธรณ์ให้ยกอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดี จึงมิใช่การกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเช่นกัน ศาลปกครองชั้นต้นจึงพิพากษายกฟ้อง คดีนี้นะคะ ผู้ฟ้องคดีอุทธรณ์ต่อไปว่า ผู้ฟ้องคดีได้รับอนุญาตให้ประกอบกิจการประกอบรถยนต์เก่า โดยใช้ชื่อในการประกอบกิจการว่าสมเกียรติอะไหล่ยนต์ ตั้งอยู่ในซอยรัตนาธิเบศร์ 18 ถนนรัตนาธิเบศร์ ตำบลบางกระสอ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี โดยได้จดทะเบียนพาณิชย์ตามพระราชบัญญัติทะเบียนพาณิชย์ พ.ศ. 2499 ซึ่งเป็นการจดทะเบียนไว้ก่อนที่เทศบัญญัติเทศบาลนครนนทบุรี เรื่องการควบคุมกิจการซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพ พ.ศ. 2561 ได้ประกาศใช้ในปี พ.ศ. 2561 โดยที่ใบทะเบียนพาณิชย์นั้นได้ออกโดยอาศัยอำนาจตามกฎหมายระดับพระราชบัญญัติ ซึ่งเป็นกฎหมายที่มีลำดับศักดิ์สูงกว่าเทศบัญญัติเทศบาลนครนนทบุรี อีกทั้งเทศบัญญัติเทศบาลนครนนทบุรีดังกล่าว ยังประกาศใช้ภายหลังจากผู้ฟ้องคดียื่นขอใบอนุญาตประกอบกิจการต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้า จึงไม่อาจใช้บังคับกับผู้ฟ้องคดีในกรณีนี้ได้ ประการต่อมา เมื่อผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ซึ่งเป็นเจ้าพนักงานท้องถิ่นเห็นว่าผู้ฟ้องคดีปฏิบัติไม่ถูกต้อง ก็ควรต้องมีคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีแก้ไข หรือปรับปรุงการดำเนินกิจการให้ถูกต้องเสียก่อน เช่น ออกข้อกำหนดหรือมีหนังสือแจ้งเตือนให้ผู้ฟ้องคดีงดกระทำการ ส่งเสียงดังหรือกระทำการอันเกิดมลพิษใดๆ เป็นต้น ประกอบกับกิจการของผู้ฟ้องคดีมิได้เป็นกิจการที่ก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงต่อสุขภาพของประชาชน ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ก็ไม่เคยมีหนังสือแจ้งให้ผู้ฟ้องคดีดำเนินการแก้ไข หรือปรับปรุงกิจการให้ถูกต้องตามขั้นตอนเสียก่อน ตามนัยยะมาตรา 45 แห่งพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พ.ศ.
2535 แต่กลับมีหนังสือแจ้งคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีหยุดกิจการทันทีทำให้ผู้ฟ้องคดีได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก ผู้ฟ้องคดีประกอบอาชีพโดยสุจริตมาตลอดการที่ผู้ฟ้องคดีถูกร้องเรียนในครั้งนี้ เนื่องจากผู้ร้องเรียนกับผู้ฟ้องคดีมีเหตุขัดแย้งกันด้วยสาเหตุส่วนตัว โดยผู้ร้องเรียนคอยหาเรื่องและกลั่นแกล้งผู้ฟ้องคดีอยู่เนืองๆ ถึงขั้นผู้ฟ้องคดีได้ดำเนินคดีอาญากับผู้ร้องเรียน อีกทั้งไม่เคยมีบุคคลอื่นในหมู่บ้านร้องเรียนผู้ฟ้องคดีในเรื่องนี้เลย มีเพียงผู้ร้องเรียนเพียงผู้เดียวที่กระทำการดังกล่าวอันเป็นการกลั่นแกล้งผู้ฟ้องคดี หากผู้ฟ้องคดีต้องหยุดประกอบกิจการแล้วจะมีผลทำให้ผู้ฟ้องคดีขาดรายได้เลี้ยงชีพและเลี้ยงครอบครัวเนื่องจากผู้ฟ้องคดีไม่มีอาชีพอื่นใดอีกคำสั่งของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 จึงเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย และมีผลทำให้คำวินิจฉัยอุทธรณ์ของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ไม่ชอบด้วยกฎหมายเช่นกัน ศาลปกครองสูงสุดเห็นว่าคดีมีประเด็นที่จะต้องวินิจฉัยตามอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีว่า การที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 มีคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีหยุดประกอบกิจการทันที และการที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 มีคำวินิจฉัยอุทธรณ์ให้ยกอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดี เป็นการออกคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ข้อเท็จจริงปรากฏว่าเมื่อวันที่ 14 มกราคม 2562 ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ได้รับการร้องเรียนว่ามีการใช้บ้านพักอาศัยหมู่บ้านสุภาลัยวิว เป็นอู่ซ่อมรถยนต์ส่งเสียงดังรบกวนจากการใช้อุปกรณ์ถอดอะไหล่รถยนต์ มีการเทน้ำมันเครื่องใช้แล้วลงท่อระบายน้ำส่งกลิ่นเหม็น และมีไอน้ำมัน และมีการจอดรถกีดขวางทางจราจร ต่อมาเจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครนนทบุรีได้ตรวจสอบบ้านพักอาศัยของผู้ฟ้องคดีหลังดังกล่าวแล้วพบว่า บ้านหลังดังกล่าวมีลักษณะเป็นอาคารทาวน์เฮาส์3ชั้น มีรถยนต์จอดอยู่บริเวณหน้าบ้านจำนวน2คัน ซึ่งรถยนต์ทั้ง2คันอยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์ และมีการถอดอะไหล่ของรถยนต์ออกมาเพื่อจำหน่าย โดยวางอยู่บริเวณด้านข้างของรถที่จอดอยู่ และพบป้ายมีข้อความว่าสมเกียรติอะไหล่ยนต์ ติดอยู่ด้านหน้าประตูทางเข้าบ้านของผู้ฟ้องคดี และยังปรากฏข้อเท็จจริงว่าก่อนที่เจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครนนทบุรีจะเข้าทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงเมื่อวันที่ 18 มกราคม 2562 นั้น นิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรสุภาลัยวิวรัตนาธิเบศร 1 ได้มีหนังสือแจ้งเตือนผู้ฟ้องคดี กรณีมีการนำซากรถมาชำแหละชิ้นส่วนในบ้านของผู้ฟ้องคดี และนำซากรถมาจอดในพื้นที่ส่วนกลาง สร้างความเดือดร้อนต่อเพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้น และสมาชิกของหมู่บ้านที่สัญจรไปมา จึงรับฟังได้ว่าผู้ฟ้องคดีใช้บ้านพักอาศัยหลังดังกล่าว เป็นสถานที่แยกชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์และเก็บซากรถยนต์เก่าเพื่อจำหน่าย อันเป็นกิจการที่ต้องมีการควบคุมภายในเขตเทศบาลนครนนทบุรี ตามเทศบัญญัติเทศบาลนครนนทบุรี เรื่องการควบคุมกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ พ.ศ. 2561 ประกอบกับกิจการดังกล่าวมีลักษณะที่เป็นการค้า เมื่อผู้ฟ้องคดีไม่ได้รับใบอนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พ.ศ. 2535 การประกอบกิจการดังกล่าวของผู้ฟ้องคดีจึงเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนต่อมาตรา 33 แห่งพระราชบัญญัติเดียวกัน ทั้งนี้ไม่ว่าการประกอบกิจการดังกล่าวนั้นจะได้จดทะเบียนพาณิชย์ต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้าตามพระราชบัญญัติทะเบียนพาณิชย์ พ.ศ. 2499 ไว้ก่อนการใช้บังคับเทศบัญญัติเทศบาลนครนนทบุรี เรื่องการควบคุมกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ พ.ศ. 2561 หรือไม่ก็ตาม ผู้ฟ้องคดีก็ยังมีหน้าที่ต้องดำเนินกิจการให้เป็นไปตามมาตรา 33 แห่งพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พ.ศ. 2535 ประกอบกับเทศบัญญัติเทศบาลนครนนทบุรี เรื่องการควบคุมกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ พ.ศ. 2561 เนื่องจากกฎหมายว่าด้วยการสาธารณสุขมีวัตถุประสงค์ในการควบคุมการดำเนินกิจการที่แตกต่างจากวัตถุประสงค์ของการจดทะเบียนพาณิชย์ตามพระราชบัญญัติทะเบียนพาณิชย์ พ.ศ. 2499 อีกทั้งเทศบัญญัติเทศบาลนครนนทบุรีดังกล่าว เป็นกฎที่ราชการส่วนท้องถิ่นออกโดยอาศัยอำนาจตามมาตรา 32 แห่งพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พ.ศ. 2535 ด้วยเหตุนี้การที่ผู้ฟ้องคดีอุทธรณ์ในทำนองว่าเทศบัญญัติเทศบาลนครนนทบุรีข้างต้นประกาศใช้ภายหลังจากผู้ฟ้องคดียื่นขอใบอนุญาตประกอบกิจการต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้า และได้จดทะเบียนพาณิชย์ตามพระราชบัญญัติทะเบียนพาณิชย์ พ.ศ. 2499 ซึ่งเป็นการจดทะเบียนไว้ก่อนที่เทศบัญญัติเทศบาลนครนนทบุรีเรื่องการควบคุมกิจการซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพ พ.ศ. 2561 ได้ประกาศใช้ในปี พ.ศ. 2561 โดยที่ใบทะเบียนพาณิชย์นั้นได้ออกโดยอาศัยอำนาจตามกฎหมายระดับพระราชบัญญัติ ซึ่งเป็นกฎหมายที่มีลำดับศักดิ์สูงกว่าเทศบัญญัติเทศบาลนครนนทบุรีข้างต้น เทศบัญญัติเทศบาลนครนนทบุรีดังกล่าวจึงไม่มีผลใช้บังคับในกรณีพิพาทนั้น จึงฟังไม่ขึ้น ดังนั้นเมื่อการประกอบกิจการของผู้ฟ้องคดีได้กระทำในบ้านซึ่งตั้งอยู่ในหมู่บ้านสุภาลัยวิว โดยมีลักษณะเป็นบ้านแถวที่มีผนังแบ่งอาคารร่วมกับอาคารหลังอื่น กรณีย่อมเห็นได้ว่าการแยกชิ้นส่วนรถยนต์ซึ่งเป็นวัตถุที่มีขนาดใหญ่และมีน้ำหนักมาก อีกทั้งยังมีโลหะเป็นส่วนประกอบ โดยสภาพแล้วย่อมก่อให้เกิดเสียงดังรำคาญ และมีกลิ่นเหม็นและมีไอน้ำมันที่รบกวนการอยู่อาศัยของผู้อยู่อาศัยข้างเคียง ประกอบกับกิจการดังกล่าวเป็นกิจการที่ต้องมีการควบคุมตามกฎหมาย เมื่อผู้ฟ้องคดียังไม่ได้รับใบอนุญาตจากผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 กรณีจึงยังไม่มีการควบคุมกิจการนั้นให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขทั่วไปสำหรับให้ผู้ดำเนินกิจการปฏิบัติเกี่ยวกับการดูแลสภาพหรือสุขลักษณะของสถานที่ที่ใช้ดำเนินกิจการและมาตรการป้องกันอันตรายต่อสุขภาพอันเป็นมาตรฐานตามที่กฎหมายกำหนดไว้ การประกอบกิจการดังกล่าวจึงอาจก่อให้เกิดหรือมีเหตุอันควรสงสัยว่าจะเกิดอันตรายอย่างร้ายแรงต่อสุขภาพของประชาชน ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ในฐานะเจ้าพนักงานท้องถิ่นจึงมีอำนาจตามมาตรา 45 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พ.ศ. 2535 ออกคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีหยุดประกอบกิจการดังกล่าวได้ โดยไม่จำต้องมีคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีแก้ไข หรือปรับปรุงการดำเนินกิจการให้ถูกต้องเสียก่อน ด้วยเหตุนี้ศาลปกครองสูงสุดจึงเห็นว่าการที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 มีคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีหยุดประกอบกิจการทันที จึงเป็นการออกคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย และเมื่อการออกคำสั่งดังกล่าวของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ชอบด้วยกฎหมายแล้ว การที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 มีคำวินิจฉัยอุทธรณ์ให้ยกอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดี โดยอาศัยข้อเท็จจริงและใช้เหตุผลอย่างเดียวกัน จึงเป็นคำวินิจฉัยอุทธรณ์ที่ชอบด้วยกฎหมายเช่นกัน การที่ศาลปกครองชั้นต้นพิพากษายกฟ้องนั้นศาลปกครองสูงสุดเห็นพ้องด้วย คดีนี้ศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษายืนตามคำพิพากษาศาลปกครองชั้นต้นนะคะ
และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณคุณประไพรัตน์ดวงพระราชค่ะพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษนะคะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้ขอบพระคุณค่ะก่อนจากกันวันนี้สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับคดีปกครองสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วน 1355 หรือสายตรง 055909550 ถึง 9 และอีกหนึ่งช่องทางนะคะเพื่อติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกสำหรับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ